สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกินน้อคำๆนี่น้อ
อันนี้ต้มยำปลารวมมิตรเนี่ย
โอ้โห
<laughs> มีหลายปลาหลายชนิด
ต้มยำรวมมิตรคุณว่า
ทั้งปลาช่อนปลานิ่น
ยำปลา อืม
ปลาอีหยังเนี่ยปลาขาวปลาบู
ปลาบู
<laughs> มีหมดต้มยำรวมมิตรยังวะ
แจ๋วเลย ปลาคอ ปลานิ่นปลาตะเพียน โอ้
รวมมิตรปลาจ้ะ
แจ๋ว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 เบิ่งเนี่ย ใส่เห็ด อือ
เตรียมเครื่อง
มีโอ้มีพริกเผาพร้อมบ่เนี่ย
แม่นจ้าสูตรสกลใช่ไหม
มื้อนี้สูตรสกลมันบ่มื้อนี้
มื้อนี้สูตรสกลเมื่อวานนี้สูตรหนองคาย
ปลา เมื่อวานนี้เมื่อวานในสูตรหนองคายเนาะ
จ้า
มื้อนี้สูตรสกลปัดโธ่
สกล
แจ๋วแจ๋วลองเมืองลองเมือง
จ้า
ไปเดี๋ยวมารอชิมด้วยกันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำก็ ต้มยำ ใส่เครื่องที่เรานั้นไว้
โอ้ย
มะเขือเทศ
ตามด้วยมะเขือเทศ
จะ ผักไว้ทีหลัง
อืม
รอเดือดค่ะ
ถ้ามันเดือดเมื่อบัดนี้
จ้าแม่นค่ะ
มันเดือดแล้วก็เอา หอมผักชีเข้าใส่เนาะ
แม่นจ้าจบ
จบเลย อันนี้อุ่นเขาอันนี้ข้าวเจ้าก็มี
เขา
เจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มีครับ เต็มปิ๊บ เจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มีนี่
แซ่บ
ข้าวแรงข้าวแรง
สวัสดีจ้ามากินข้าวแลงกันนะจ้ามาเมนูต้มปลา นี่จอดจัดเต็มจ้าต้มยำ
ยิ้มอย่างเดียวเลยนะ
กูเลยเต็ม
ต้มปลายารวมมิตร
เต็มคาราเบล
เมาแล้ว
ยิ้มอย่างเดียว
เต็มที่
กูเลยเต็มที่แล้ว คาราเบล
สวัสดีครับ
ใจเลยกินปลา
มากินข้าวด้วยกันครับ
กินเห็ดไหม
ข้าวแรงข้าวแรง
มาม่าเอาเห็ด
เมนูมันนี่เป็นต้มปลาครับ
ต้มยำปลา
ครับทอดปลาทูเข้มตัวนั้น เอา
อืม
กิน
กินกันเด้อ
มาม่า
โอ้ย
มายะ
แซ่บฮ้อน
ต้มปลาสดต้มปลากัน
เออเขาเนี่ยเต็มติ๊บ
กับบรรยากาศเย็นๆมื้อนี้ฝนตก
สดสดร้อนร้อน
อืม
ฟังยิ่ง
นี่เห็ดนะลูกเนี่ย
สดร้อน
ว่าหนึ่ง
ร้อน
สดร้อน
หัวปลาบู บอกเอาไปให้ตาจ้อยหัวปลาบู
จอดหมอปะบู
ครับ
อร่อย
ปาปริก้าวะ
ปลาบิก้า
อืม
โอ้ย ไม่ ลงมือไปเลย
ดีการดีการ ทีเด็ด
ซุปเปอร์ซู
ทีเด็ดอยู่หัวปลาทูอยู่
แมนแสบนัว
คุกกับเขา มัดเท่านั้นพนะ
หอมเหมือนอะ
เออ
โบยังจำอยู่
กูตัก
อืม
โบยังจำปลาทูอยู่
เดี๋ยวกูตักไม่ได้หลายหน้ากูใช่วะ
อืมแซ่บค่ะปลาทูหอม
อืม
บางนั้นกูสิฮอดปากน้ำเฮียเบิด มึงต้องเอาเป็นไอ้กระบวยแล้วมึงอ่ะ
เปิดไฟด้วยนะมันค่อยเดินไปนะ
ต้องเอากระบวย
ตามมาอะไร
เอาทับพี่ตักเลย
หน้าใหม่
ไปตกปลาเมากลับมาเบิ่งเสีย เบิ่งสภาพมัน
ได้ปลาไหล
ดีจ้ะ
Sorry I love you.
ดีอยู่มันยังได้ปลาอยู่ อืม
เบาเบาเบาจิกไปหน่อย
อืม อืม หัวปลาคอเด้อเนี่ย
Sorry I love you.
อันนี้พี่ไอ้ขอเด้อเนี่ย หัวปลานี่เด้อ
พี่ไอ้เอาลวด
อืมเดี๋ยวพี่ไอ้ขอเด้อหัวปลานี่
อัน
นั่ง
กินโลดจงหัวไว้พ่อเฒ่า
อืม
อืม
กินโลดเอา จงหัวไปให้พ่อกับพ่อเพิ่นว่า
เอาเดี๋ยวน้ำเอามาตั้งนี่ก็ได้ตั้งบน
เอา โอ้ โอ้จีนน้ำมันง่ายนี้อีก
ก็ยังเห็นหล่มใส่ ต้มปลา ว่ากลัวยันให้ลมใส่ต้มปลาก็เลยขยับออก
เงินนะ ตอนน้ำว่าคุณยายอ่ะพี่
เป็นตะบ เป็นตะบลอดแล้ว
ตัวตึงขอนแก่นได้นี่
เนาะตัวตึงมันอีกอ่ะ
ตัวตึงนี่นี่ตัวตึง
I love you I love you I love you แล้วทุกคนครับ
อืม
เห็ดลูก เห็ดเห็ด
โอ้ยแซ่บ
กินเห็ด
ตัวตึงบ้านเอื้อ
อืม ตัวตึงมันเดือ
ต้มยำปลารวมมิตรมันนี่ปลาคอปลา ปลาคอปลาบูปลานิ่นปลาตะเพียน ต้มยำแบบพริกเผาไอ้โบมันต้มมื้อนี่
เนาะ เนาะ
แซ่บ
ต้มยำรวมมิตรบึงโนโคตร
อืม อืม
เออเอาใหม่มา
แม่บ้านจอดแม่บ้านแม่บ้านจอดต้ม แม่บ้านจอด จอกขมิ้นเลย
ได้มาสดๆต้มสดๆ
อืม ฝนตกกับบ่วันได้มันมื้อนี้
เมื่อวัน
มื้อนี้ฝนตกหมอกับไปมื้อนี้ ออกบ้านได้ตีสามมื้อ
อีซี ไม่
ระวัง
หามึง
ระวังเป็นข่าวเด้อมั้ง
ฮะ
ออกคนกระแสอีกอ่ะ
เออ
เฝ้าเฝ้าไปหาน้องป่า
อืมเป็นข่าวคือเขาได้มึงเนาะออกบ้านตั้งแต่ตีสาม
มันนั่นนะ
ไปหาน้องปลาบ่
เฮ้ย เว้ยใน YouTube ก็ยังว่าที่จริงเลยวะ
ข้าวเหนียวก็มีเด้อโกย
เอาข้าวเหนียวบ่ลูก ไม่เอาแม่จะ
แม่นดีบ่วะ
หืม
แม่นดีบ่
อีหลีตัว
กินเห็ดลูกกินมัดตักให้เห็ด
ถ้ามึงได้ไปตกปลาเนี่ยกูตื่นเต้นเลย ตีสามต้องตื่นแล้ว จะไปเลย เพราะว่าปลาไม่กินเบ็ดตั้งแต่ ตอน ก่อนตะวันตกก่อนตะวัน
ขึ้น
ก่อนตะวันขึ้น
ไม่เป็นตัววันตก
ตอนทุ่มเป็นน้ำมือแรง
อ่า
อืมก่อนตะวันขึ้น
งงคำเบามันแบบเมามันเลยว่าขับด่ารับมัน
กูเลยบอกเมียกูว่า กูต้องไปก่อนตะวันขึ้น
อืม แต่บ่มีแผน
มันนี่มีแผนหยัง
บรินัดอีปลา
บ่ได้มาไผบ่ได้นัดไผ กูไปตกปลา
บอกแม่นัดอีหนูจริงอ่ะ
เดี๋ยวพอไปมาแล้ว มีปลาเต็ม
จำจำจำนั่นนะพี่เด็ดปลาทูเข้มกัดพริกด้วย
นะกินไก่
พริกแห้งนะพริกแห้งทอดนะเข้ากัน
อืมเผ็ดอยู่เด้อ พริกแห้งเนี่ยเผ็ดอยู่เด้อ
เบย แต่พี่เก่านะ
เข้ากันเนี่ย
แต่พี่เก่านะ
เข้ากัน
หอมเนาะ
ใส่เห็ดอย่างออริจิ
เห็ดอันนี้
เห็นเฟื่อง
บ่แม่น
มือมา
เผ็ดอีหยังวะเขาวะนี่เหนียวเขามาเอามากิน
มาลากินข้าว
เห็นเฟื่อง
ต้มปลาเนาะ
มันแซ่บป่ะ
แซ่บเลย
หอม
ปลาทูเข้ม
ปลาทูหอมอ่ะ
แมน
เอาที่เกม
เอามันหอม
เอาอีกแล้ว
ปลาทูหอมปลาทูหอม มันปลาทูเข้มมันสีแดง
มันจะเค็มมันจะแป๊ดเลยนะ อันนี้มันจะหอมไง มันออกเนื้อแดงๆชมพู่เลย
กินอะไรของแก้ว
จ้า
ขอเกี๊ยวหน่อย
เพิ่นเอามาขายหน่อยโพดใช่ไหม
โบกกินแก้วหน่อย
กินไหม
ติดคอ
เอา เนี่ยหนูกินเห็ดเนี่ย ถ้าหนูกินเห็ดได้หนูก็กินปลาได้
เขา ก็มีเบอร์โทร
โอ้
เขามีเบอร์โทรอยู่แล้ว
หืม
เขามีฮะ
บอกมันหลอกจอดเลย
อ่ะไปขอตัวกินเขากันครับ <coughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บายค่ะ
กูลืมว่าแม่บ้านกูอยู่ ว่ามีเบอร์โทร
กำลังจะบอกอย่างมึงบอกมาเลย
ไปบักจอดมึงตาย